ไหนใครว่าเขาเลิกกันคู่รักคนดังสาดรูปคู่สุดฟินตบปากขาเมาท์ตกเป็นกระแสข่าวลือว่าเป็นคู่รักนักร้องเลิกเงียบสำหรับคู่ของเก้าจิรายุและวีวิโอเลตหลังก่อนหน้านี้เพจดังเจ๊มอยร้อยแปดได้บอกใบ้ข่าวลือให้จับตามองมีคู่รักนักร้องเลิกเงียบอีกคู่ทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปที่เก้าและวีเพราะไม่เห็นโมเมนต์หวานๆอยู่ด้วยกันนานแล้วแถมฝ่ายหญิงเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศกับแก๊งเพื่อนแบบไร้เงาแฟนหนุ่มข้างกายด้วยล่าสุดสาววีอวดภาพหวานคู่แฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นรูปหัวใจสยบข่าวลือลงไปทันทีเป็นการฟ้องด้วยภาพว่าความรักยังแฮปปี้ดีจ้า